ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค คุณผู้ชมครับ ลมหนาวมาถึงที่ไรมักจะหอบเอาโรคมาด้วยนะครับ หนึ่งในโรคที่เราเจอได้บ่อยก็คือ ไข้หวัดใหญ่ ถ้ายังจำกันได้เมื่อปี สองพันเก้า เราได้รู้จักกับไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ที่ระบาดลุกลามไปยังหลายประเทศทั่วโลก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีการเฝ้าระวังการระบาดของโรคนี้อย่างใกล้ชิด ประเทศไทยก็เช่นกัน ซึ่งจากข้อมูลของสำนักระบาดวิทยากระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบผู้ป่วยในประเทศไทย ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสอง ราย เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบห้า รายนะครับ ตัวเลขนี้อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรทั้งประเทศ แต่โรคนี้ติดต่อกันง่าย ลองสังเกตดูนะครับว่ามีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่ มีไข้สูง หนาวสั่น ปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัว มีน้ำมูกหรือไอร่วมด้วย ช่วงหน้าเราจะไปปรึกษาคุณหมอกันครับ
ในบางรายที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคปอดหรือโรคหัวใจก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
ไปพักสังเกตอาการกันมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ไปฟังจากคุณหมอแพทย์หญิงร่มเย็น ศักดิ์ทองจีน อายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์จะมาเล่าให้เราฟังถึงโรคไข้หวัดใหญ่กันครับ
โรคไข้หวัดใหญ่นะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะ ผ่านทางระบบทางเดินหายใจของเราอย่างเฉียบพลัน โดยเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะ ตามปกติเราจะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดด้วยกันค่ะ คือ A B และ C ค่ะ แต่เชื้อที่เป็นสาเหตุของการระบาดใหญ่ๆตามฤดูกาลในแต่ละปีเนี่ย คือชนิด A และ B มีชื่อเรียกแต่ละสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยตามโปรตีนที่อยู่บนผิวเซลล์ แต่โดยสายพันธุ์ที่ก่อโรคและก่อให้เกิดการระบาดจากคนสู่คนเนี่ยก็คือสายพันธุ์ เอช วัน เอ็น วัน และ เอช ทรี เอ็น ทู เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่นี้ตามปกติก็จะแบ่งตัวแล้วก็อยู่ใน น้ำมูก น้ำลาย แล้วก็เสมหะของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็สามารถแพร่กระจายสู่ผู้อื่นได้ด้วย สาม ทางใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือผู้ป่วยหายใจเอาละอองฝอย ที่มีเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่อยู่ในอากาศ ซึ่งอาจจะมาการไอจามของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ค่ะ สอง ก็คือผู้ป่วยนั้นก็ถูกน้ำมูกหรือว่าน้ำลายกระเด็นเข้ามาทางจมูกทางช่องปากของเราโดยตรงค่ะ อย่างที่สามก็คือสามารถติดต่อกันผ่านทางมือ แล้วก็สิ่งของต่างๆที่ใช้ร่วมกัน ปกติอาการของเชื้อไข้หวัดใหญ่ ก็จะเกิดขึ้นหลังจากผู้ป่วยสัมผัส เชื้อไข้หวัดใหญ่มาในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสี่ วันนะคะ จะมีอาการไข้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันค่ะ ไอแห้งๆ แล้วก็อ่อนเพลียเป็นหลักนะคะ ผู้ป่วยจะรู้สึกหนาว ปวดศีรษะ คัดจมูก มีน้ำมูก เจ็บคอร่วมด้วย หรือบางคนก็จะมีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามตัวมากค่ะ อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าท้องเสียร่วมด้วยได้ โดยเฉพาะในเด็ก ในบางรายที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคปอดหรือโรคหัวใจ ก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้ จะพบบ่อยในเด็กที่อายุน้อยกว่า ห้า ปี แล้วก็ในผู้สูงอายุที่มากกว่า หกสิบห้า ปี วิธีการดูแลตัวเองก็ให้เราหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ ด้วยน้ำแล้วก็สบู่ที่สะอาดนะคะก็อย่างน้อย สิบห้า วินาที ถ้ามีการไอจามก็คือให้ใช้ผ้าปิดปากแล้วก็ปิดจมูกค่ะ รับประทานอาหารที่สุกสะอาด ดื่มน้ำสะอาด พักผ่อนให้เพียงพอ อีกวิธีป้องกันหนึ่งที่ง่ายๆก็คือ การรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามปกติแล้วแนะนำให้ฉีดทุกปีก่อนที่จะเข้าหน้าฝนค่ะ
เมื่อป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ วิธีบรรเทาอาการง่ายๆ มาจากการดื่มน้ำ ควรดื่มน้ำให้ได้วันละ สอง ลิตร เพราะน้ำจะช่วยละลายเสมหะ ช่วยลดไข้ ช่วยให้เยื่อบุจมูกชุ่มชื้น ลดการคัดจมูกได้ และยังช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายให้เร็วขึ้นอีกด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ